Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 ครับผมอ่ะอันนี้เกมเกี่ยวกับเพลงต้องถามครูอ้วนก่อนเลยเกมที่เรากำลังจะเล่นเป็นเกมร้องเพลง
จ๋าค่ะ อ๋อ
มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมครับ
อุ้ยการร้องเพลงมันง่ายนิดเดียวค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะแต่มันยากเยอะ
ง่ายนิดเดียวแต่ยากอะเยอะ
เยอะมากเลยก็ถ้าบอกว่าเราจะพูดว่าเราจะร้องเพลงให้ได้ดีอ่ะเราก็ต้องมีเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำเสียงยาวเสียงสั้นเสียงดังเสียงเบาเสียงลูกคอเสียง
เอ้ ย
เอามันต้องมีหลายเสียง
ต้องมีหลายเสียง
มีเทคนิคอะไรที่บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอา
ร้องเสียงสูง
เสียงสูงทำไง
เสียงสูงเขากลัวเสียงสูงอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขาไม่ต้องกลัวใช่ไหม
สูงเลยเฮ้ยทันทีเลยมีกรีดร้อง
ตกใจหมดเลยเดี๋ยวอย่างนี้ต้องใช้เทคนิคปทุมวันแล้วนะใช้เทคนิคปทุมวันแล้วนะอะไรล่ะ
มีเป็นไงไปเทคนิคปทุมวันด้วยโอ้โห แล้วบางคนเขาเชื่อว่าวิธีการเอานิ้วแหย่ก้นเนี่ยเพื่อให้เสียงสูงจริงไหมครับ
ไม่เคยลองไหมเพื่อน
บ้า พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ
โอเคคงจะไม่ใช่เรื่องจริงแล้วล่ะเอาล่ะเกมนี้ตัดสินแล้วนะครับเพราะคะแนนสูงมากต่อข้อข้อละ5คะแนนนี่คือ E Melody ทีมที่มีคะแนนนำจะได้เล่นก่อนเพราะฉะนั้นทีมของคุณตังๆจะได้เล่นก่อนนะครับวิธีการง่ายๆร้องอะไรก็ได้ ทำนองคลองทำอะไรให้มันถูกต้องหมดเลยแต่มีแต่คำว่า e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  อะไรอย่างงี้นะครับ
อันนี้เพลงวันเกิดใครอ่ะ
ฝั่งนี้คุณตังๆให้ใครขึ้นมาเบิกเลิกร้องเพลงคนแรก
เราต้องให้เกียรตินี่เลยค่ะคุณครูใช่เจ้าของ
เจ้าของโรงเรียน
เจ้าของโรงเรียนครูอ้วนก่อนเลยนะครับพอครูอ้วนร้องเสร็จเรียบร้อยใครตอบถูกว่าชื่อเพลงอะไรวิ่งมาสลับกับครูอ้วน
ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าร้องอีได้แต่ไม่รู้จักเพลงนะจ๊ะ
อันนี้ง่ายเลยมีเนื้อให้ด้วย
โอ้
แล้วเป็นท่อนฮุกเลยเป็นท่อนฮุกเลย
แล้วมันจะช่วยยังไงเหรอเนี่ย
มาเลยมาเลยมาลองก่อนเลยครับมาครูอ้วน
ยายจะบ่นได้
ได้เลย
พอเราเอาจริงปุ๊บแล้วใครตอบชื่อเพลงถูกวิ่งมาแทนครูอ้วนนะครับ
Alright.
พร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่ม
อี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  อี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  อีอีอี
พริกขี้หนูค่ะ
พริกขี้หนูมาไป
เก่งเว้ยเก่งอ่ะ
อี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  อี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 
ก็มวยนี่ค่ะ
มวยนี่ครับถูกต้องครับมา
โอ้โหเล็กมากโอ้โหเล็กมาก
แย่แล้ว
อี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 เอเออีอีเอเออีอี
แล้วอะไรหัวใจหยุดไอ้บ้า
คืออะไรอีอี
อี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 
ใช่
สมสาร
สมสารมา
เก่งมาก
เก่งมาก
เรายังไม่รู้เลยอ่ะ
อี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 
สุดฤทธิ์สุดเดช
สุนิลสุเดชมา
ไว้ใจได้กาไว้ใจได้กา
มาไว้ใจได้กาได้
อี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 
ใจสั่งมา
ใจสั่งมาได้โอ้ยเก่งเก่ง
ขอโทษเล่นบ้างไหมป่ะคะ
ฝั่งนี้เดี๋ยวยังฮะเดี๋ยว
เขาเล่นฝั่งครับ
ใจเย็นเจียบนะอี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 
เอาไปเลย
เอาไปเลยมา
อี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 
ลาออกถูกต้องมา หมดเวลากับพี่ครับโอเคอะไร มาดูคะแนนก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเพลงละ 5 คะแนน เขาได้ไป 8 เพลงคูณ5เท่ากับ40 บวกเก่าอีก 62 ตอนนี้นำอยู่ 102 คะแนนครับ เพราะฉะนั้นตะกี้เห็นความช้าของพวกเขาแล้ว คุณต้องทำ 14 เพลง 14 เพลงปุ๊บชนะแล้วก็คุณกวางเข้าสู่รอบแจ็คพอต ถ้าไม่ถึง 14 คุณต่างๆ เข้าสู่รอบแจ็คพอตครับ
ประธานโทษนะฮะ
ครับผม
ไอเพลงทั้งหมดนี้ไม่มีกี่เพลงครับ
เดี๋ยวพี่นับให้นะ 25
ไม่ยากถ้าอย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสิครับ
โอ้โห เอาแล้วให้ท็อปคนแรกเลยมา
พี่ชายผม
เปิดเลยท็อปมา
เปิดแล้วไป
ผมก็จะบอกว่าน้องชายผมเก่งมาก
บอมมาพี่บอม
ไม่พี่เอานี่ไปให้พี่วิลลี่เขาจะต่อเวลาให้เรา
เก็บไว้กลับบ้านโอ้ยบอม
พร้อมแล้ว
โอ้ยสู้
เริ่ม
อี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 แม่มดน้อยในกระเป๋ากระเป๋า
อะไรแม่มด
กระเป๋า
น้อยในกระเป๋า
อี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 พี่กล็อกมา
ไป
มาดิมา
ไปร้องไปร้อง
อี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 
หัวไหล่ตูด
หัวไหล่ตูดมาแชมป์มา
มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
มีอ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 ีช่วยหน่อยอีอีอี
เอามาทั้งหมดเลย
น้ำลายเหรอ
อีอีอี
จีจ้า
จีจ้าอะไรเราไม่ใช่ครับ
อย่าบอก
ที่หึงที่หึงถูกต้องครับ
อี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 
อย่าผิด
อย่าผิดมาเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ค่อยมี
อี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 
คนใจง่าย
คนใจง่ายมาแล้วแล้วแชมป์มา
โอ้
อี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 
อ๋อ 1 2 3 4 5 I love you
โอเคมามา
ทำไมฟังไม่ออกเลยวะ
อี
ยังไงวะ
เฮ้ยฟังอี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 
พอส่งใครมาแล้วฉันที
พอส่งใครมาแล้วทีดีมากครับ
ไปกันอ่ะฟังไม่รู้
ร้องร้องร้องเร็ว
อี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 
เร็วอย่าเพิ่งขำดิ
เดี๋ยวอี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 
ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้ใกล้ดีมากพอมามามา
อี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 
จีจ้า
ไปแล้วไปแล้วจีจ้าไปแล้ว
อีอีอี
ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำถูกต้องมา
อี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 
อยู่ได้เพียงเอื้อมมือเอื้อมมือ
อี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 
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทมาได้แล้ว
อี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 
เธอยัง
เธอยังมาเร็ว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 หมดเวลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอมรู้เพลงเยอะนะ
คุณต้องได้ 15 เพลงถึงจะชนะ 14 เพลงก็ชนะแล้ว และทีมของคุณได้ไปทั้งหมด
บ้านอ่ะ
ผมว่าผมเยอะอยู่นะเมื่อกี้
ได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย
11 เพลง ตีตื้นมาเป็น 92 ต่อ 102 นะครับ ไม่เป็นไรแพ้ไป อันนี้ตัดสินแล้วออกมาเพราะฉะนั้นคุณต่างๆครับเชิญทางนี้ คุณต่างๆคือผู้ที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา 100,000 บาท เอาละคุณต้องเลือกเพื่อน2คนเข้าไป ในรอบนี้1คนจากฝั่งนี้อีก1คนจากฝั่งนี้ฝั่งตัวเองเลือกใครดีครับ
ฝั่งหนูเลือกมาจากที่บ้านแล้วเลือกมาจากประเทศจีนละ
เลือกมาจากโอ้เขาเดินทางบนเครื่องบินเขานั่ง search แล้วเขาจะเลือกใคร
ใช่ไหมขออนุญาตเลือกแม่ผัดค่ะ
แม่ผัดไทยเชิญครับมายืนเลยครับ มาแล้วแม่ผัดไทยคนแรก ฝั่งนี้ล่ะครับฝั่งนี้เลือกใคร
ฝั่งนี้ก็เล็งมาแล้วเหมือนกัน
เล็งมาแล้วเหมือนกันใครครับ
คุณท็อปจรณ
ท็อปจรณมา ยืนข้างเขาเลยคุณสองคนจะช่วยเขาได้100,000ได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาดูสักครู่เดียว
สุดท้ายค่ะท่านผู้ชมตังก็สามารถผ่านเข้ารอบแจ็คพอตมาได้นะคะต้องขอบคุณลูกทีมนะคะที่เขาใช้ทั้งเรื่องประสบการณ์ของเขาด้วยนะคะเป็นยุคเก่าแต่ว่าเก่าของแท้แน่นอนกันเลยขอบคุณสำหรับอาหมูดิลกแล้วก็แม่ผัดไทยรวมถึงครูอ้วนมณีนุชด้วยนะคะที่ทำให้ตังผ่านเข้ารอบแจ็คพอตไปได้นะคะแล้วก็ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยว่ามาลุ้นกันว่าตังจะสามารถล่าแจ็คพอต 100,000 บาทไปซื้อโอ่งให้แม่ได้ไหมรอลุ้นกันค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะสักครู่เดียวค่ะ